เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้โหมาไหมวะ
ไอ้เหี้ยแล้วมาตายอีกแล้ว
ไปอยู่นี่ไปอยู่นี่ ไปเอาบัฟฟ้าผมไหมไปเอาบัฟฟ้าผมไป
บ๊ายบาย เดี๋ยวพี่กันกลางเดี๋ยวพี่กันกลางเดี๋ยวพี่กันกลางเดี๋ยวพี่กัน
ไม่ทันละ
ข้างบนมันจะเอาให้ได้ไอ้ตัวที่นี่โจ๊กเหรอ กูนอนนะไอ้สัส
ว้ายเอ้ย
โอ้โหเดียว พี่ต่อหน่อยพี่ โอ้โหสวยจัด
อะไรยังไม่อันตินะพี่
อะไรกันหน้าหนาวเนี่ย
เรียบร้อย
ไอ้อะไรวะ
ที่เราน่าจะแตกจังหวะนี้ว่ายังไงจังหวะนี้
รู้สึกเหมือนเลือดน้อย หลุดเลือดน้อยมากเลยไอ้ skill ฟัน
จับกูดิจับกูดิ จับกูดิ
ตายไม่จับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย